สวัสดีครับวันนี้มีภารกิจทั้งวันนะครับตั้งแต่เช้าตอนเที่ยงตอนบ่าย ไปจนถึงเย็นยันค่ำ เพิ่งได้กลับมาถึงบ้านนี่แหละฮะตั้งใจตั้งแต่กลางวันแล้วล่ะว่าจะมีโอกาสสนทนากับ ทุกท่านนะครับแต่ว่า เมื่อเวลามันได้ตอนนี้ ก็ว่ากันตอนนี้ก็แล้วกันนะครับ ถือว่ารอบดึกหน่อย วันนี้ได้มีโอกาสไปเยี่ยมสสทัศนีบูรณุปกรณ์หรือสสกุ้ง ก็ไปพร้อมกับคุณจตุพรพรหมพันธ์แล้วก็เพื่อนมิตรพี่น้องแกนนำนปชหลายคนนะครับ เราก็ซื้อ ข้าวปลาอาหารมีผัดไทยมีขนมผลไม้ หวังใจว่าเผื่อจะได้พบหน้าพบตาให้กำลังใจกันแต่ว่าก็เป็นไปตามคาดนะครับทหารเขาไม่ให้เข้าไปเจอ แต่ว่าได้ฝากข้าวของแล้วก็ส่งกำลังใจไปก็ยังดี นี่ก็เป็นชะตากรรมนะครับถ้าหากว่าเป็นบ้านเมืองที่เขาทำประชามติกันปกติ ทั่วโลกเนี่ยนะฮะการส่งจดหมายแบบนี้เป็นเรื่องทำได้ไม่ผิดกฎหมายเลยนะฮะ แต่ว่ากติกาประชามติของบ้านเราเนี่ย มันลักลั่นไม่เหมือนชาวบ้านไงครับมันก็เลยทำให้พฤติการซึ่งมันน่าจะเป็นเรื่องปกติเนี่ยกลายเป็นคดีความใหญ่โต นี่ผมได้ยินจากทนายความนะฮะ ตอนบ่ายวันนี้ทนายวิญญัติบอกผมว่าการส่งจดหมายแสดงความเห็นเรื่องร่างรัฐธรรมนูญทางตู้ไปรษณีย์เนี่ย อาจจะถึงขั้นถูกดำเนินคดีซ่องโจรด้วยซ้ำไป ท่านได้ยินไม่ผิดนะครับซ่องโจรฮะ ผมได้ยินเนี่ย ยังตกใจเลยแล้วถามทนายว่าเฮ้ยเป็นไปได้เหรอ ทนายบอกน่าจะเป็นอย่างนั้นพี่ก็ต้องรอดูข่าวชัดเจนพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าผมเห็นว่านี่มันเลยเถิดนะครับแล้วก็ไปกันใหญ่ พฤติกรรมในลักษณะ การแสดงความคิดเห็น ซึ่งมันแตกต่างกับผู้มีอำนาจ โดยทั่วไปเนี่ยนะครับควรจะได้รับการปกป้องคุ้มครอง จากฝ่ายรัฐด้วยซ้ำไป เพื่อแสดงออกว่า มันยังมีความชอบธรรมหลงเหลืออยู่ สำหรับการบริหารประเทศของท่านท่านทั้งหลาย แต่เมื่อเลือกใช้วิธีการนี้ เราก็ยังไม่รู้นะครับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่เจ็ดสิงหาคมเนี่ยจะมีใครเจอชะตากรรมแบบนี้อีกบ้าง นี่แหละครับคือประเทศไทยณปัจจุบัน ฝากกำลังใจไปให้สสทัศนีนะครับคุณ กวางนะฮะซึ่งเป็นน้องสาวคุณคเชนนายกแล้วก็ทุกๆคนที่ถูกควบคุมตัวอยู่ด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์ที่มีข่าวฉีกข่าวอะไรกันไม่จบนะครับท่านที่เคารพ ท่านอย่าไปนึกว่ามันจบไปแล้วแล้วก็ กลายเป็นเรื่องที่แบบไม่มีใครจะให้ความสำคัญอีกต่อไปไม่ใช่ฮะ วันนี้เนี่ยผมเปิดดูข่าวคราวความเคลื่อนไหว ในโลกออนไลน์ ก็ปรากฏว่ามีคนแชร์ข่าว ว่าที่จังหวัดตรังเนี่ยนะครับเขาได้แสดงความมุ่งมั่น ในการแก้ปัญหา บัญชีรายชื่อถูกฉีกเนี่ย โดยการขยับไปติดที่สูงครับ และผมเห็นรูปแวบๆเนี่ยนะฮะขยับสูงจริงๆประมาณว่าเหมือนกับวางขวดยาอันตรายกรุณาเก็บให้พ้นมือเด็ก เสร็จเลยครับทีนี้เด็กเจ็ดขวบแปดขวบเก้าขวบแทนที่จะได้มีโอกาสถูกดำเนินคดีกับเขาบ้าง ที่ตรังเนี่ยเขาไว้ที่สูงซะแล้ว ผมเป็นห่วงว่าจะเดือดร้อนติ้งจิ้งจกตุ๊กแกครับท่านที่เคารพเพราะว่าที่พิจิตรนี่ไปไว้ ในลานใกล้ๆกับป่าใกล้ๆกับเขาลิงมันก็เอาไปฉีกเสีย วางใกล้ๆมือเด็กก็ยังว่าละครับเด็กเขาไม่รู้รู้เท่าไม่ถึงการคึกคะนองก็ฉีกมาเสียบ้าง ไว้ข้างบนนี่อย่านึกว่าจะรอดนะครับ ตุ๊กแกเนี่ยล้อเล่นได้ซะที่ไหน ก็ต้องคอยดูกันละครับว่ามันจะมีเกิดเหตุดำเนินคดีจิ้งจกตุ๊กแก ในข้อหาทำลายบัญชีรายชื่อหรือเปล่า เรื่องราวมันมาถึงขั้นนี้แล้วล่ะครับ ใครจะมึนใครจะไม่เข้าใจยังไงผมไม่รู้อะแต่ที่รู้แน่ๆก็คือในโลกของความเป็นจริงเนี่ย มันเป็นอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนี่แหละ ทีนี้กลับมาที่เรื่องการแสดงท่าทีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีของคุณอภิสิทธิ์ ที่แถลงประกาศจุดยืนไม่รับร่างรัฐธรรมนูญไปแล้วเมื่อวานนี้ วันนี้ผมก็พูดกับสื่อมวลชนนะครับผมบอกทำนองว่าผมเห็นด้วย กับคุณอภิสิทธิ์เรื่องไม่รับร่างรัฐธรรมนูญแต่ผมมีข้อสังเกตบางประการ เท่านี้ครับ ปรากฏว่า พี่น้องที่ มีความคิดอ่านทางการเมืองเหมือนกับผมเนี่ย ไปทราบข่าวเข้าผมโดนดุเลย บอกว่าไปแสดงออกว่าเห็นด้วยกับคุณอภิสิทธิ์ได้ยังไง ก็เหตุผลที่คุณอภิสิทธิ์ประกาศไม่รับร่างเนี่ยจะเป็นยังไงเหมือนกับเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไปแสดงออกว่าเห็นด้วยแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวพี่น้องเขาไม่เข้าใจ ผมก็บอกว่าสถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยนะครับ การต่อสู้ของฝ่ายประชาธิปไตยระยะสั้นที่สุดเนี่ย ก็คือเจ็ดสิงหาคม และการต่อสู้ในวันที่เจ็ดสิงหาคมเนี่ย คู่ต่อสู้ของเราก็คือผู้ถืออำนาจเผด็จการ มองกันแค่ยกนี้ก่อนนะครับ ส่วนเรื่องการจะแสดงความเห็นว่าคุณอภิสิทธิ์พูดเมื่อวานนี้เป็นยังไงเนี่ยผมไม่ไปแย่งงานคุณสุเทพเขาหรอกเพราะว่าคุณสุเทพกำลังทำอยู่ นั่นเอาถึงขนาดว่า นักการเมืองที่ประกาศไม่รับร่างเป็นคนใจแคบ คุณสุเทพที่รับร่างเนี่ยรักประเทศมากกว่ารักพรรคไปนู่นนะฮะ ผมนี่ไม่รู้สึกสะดุ้งนะครับเพราะว่า ตัวผมเนี่ยประกาศจุดยืนเรื่องนี้ไปตั้งนานแล้ว แต่ว่าคุณอภิสิทธิ์เพิ่งประกาศเมื่อวานคุณสุเทพก็พูดเลยเพราะฉะนั้นยกหน้าที่นี้ ให้เป็นเรื่องระหว่างคุณอภิสิทธิ์กับคุณสุเทพก็แล้วกัน เราเป็นผู้ชม แล้วก็เดินหน้าไปตามแนวทางประชาธิปไตยที่เราเชื่อมั่นเนี่ยผมว่าเอาเท่านี้พอ แต่สิ่งที่ผมตั้งข้อสังเกตก็คือว่า กรณีคุณอภิสิทธิ์พยายามเน้นย้ำเมื่อวานเนี่ยนะฮะ ว่า เหตุผลหรือหลักเกณฑ์ในการพิจารณาที่จะไม่รับร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย ไม่เกี่ยวกับ การเลือกตั้ง ไม่เกี่ยวกับเรื่องของการเมืองเลย อันเนี้ย ผมเห็นต่าง เพราะผมคิดว่า เนื้อหาสาระของร่างรัฐธรรมนูญนี้เนี่ยนะครับ หัวใจสำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งเลยล่ะ ที่ เป็นประเด็นเหตุผล ให้หลายคนเขาประกาศไม่รับร่าง ก็คือ เรื่องของการ เข้าสู่อำนาจรัฐ เข้าสู่อำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหารอำนาจตุลาการ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้ามันขัดกับหลักการประชาธิปไตยเนี่ย มันก็เท่ากับทำให้อำนาจอธิปไตยซึ่งเป็นของประชาชนเนี่ยอ่อนแอ แล้วก็จะส่งผลให้อำนาจนอกระบบเนี่ยเข้มแข็งและมีอิทธิพลเหนืออำนาจประชาชนในที่สุด ดังนั้นคนเป็นนักการเมืองเนี่ย ถ้าแสดงจุดยืนเรื่องร่างรัฐธรรมนูญ แล้วไม่อธิบายเหตุผลเรื่องนี้เนี่ย ผมว่าไม่ใช่นะครับ ผมว่ามันเป็นหน้าที่ ที่จะต้องชี้ให้สังคมได้ใช้วิจารณญาณ ผมทราบดีครับ ว่าวันนี้เนี่ย สถานะของคำว่านักการเมืองเนี่ยถูกจัดวาง ให้เป็นจำเลยในสังคม ภาพลักษณ์ของคนเป็นนักการเมืองวันนี้ในสายตาในความรู้สึกของคนจำนวนไม่น้อยเนี่ยนะครับ ถูกทำให้มันเหลวแหลกไม่มีชิ้นดี แต่นั่นเป็นหน้าที่ครับ ที่คนเป็นนักการเมืองทุกคนเนี่ยต้องพิสูจน์ ให้สังคมได้รับทราบ ว่าเนื้อแท้ของคำว่านักการเมืองเนี่ย มันเลอะเทอะเหลวแหลกเสียทั้งหมดอย่างที่พูดกันหรือเปล่า หรือมันยังพอมี บางแง่บางมุมบางส่วนบางพวกบางคน ที่ยังยืนหยัดในหลักการที่ถูกต้องแล้วก็ปกปักรักษาหลักการนี้ เอาไว้ได้ที่พูดเนี่ยพูดภาพรวมนะครับ ไม่ได้กำลังบอกว่าตัวผมเองเนี่ย แน่เด่นดีงามมาจากไหน ผมก็เป็นคนหนึ่งอะ ที่ต้องพิสูจน์ ต่อสายตาประชาชนซึ่งมีเวลา อีกจะกี่วันกี่เดือนกี่ปีก็ตาม ก็จะต้องพิสูจน์กันต่อไปว่า เป็นนักการเมืองที่ ชั่วช้าเลวทราม อย่างที่เขาพูด หรือเป็นนักการเมืองที่ พอที่จะทำงานร่วมกับประชาชนได้อันนี้อยู่ที่วิจารณญาณของประชาชนแต่ว่าคนเป็นนักการเมืองเนี่ย ปฏิเสธสถานะตัวเองไม่ได้นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คนเป็นนักการเมืองไม่กล้าแสดงตัวในฐานะตัวแทนของประชาชนแล้วไม่กล้าอธิบายความ ว่าประเด็นทางการเมืองประเด็นไหนที่มันจะเป็นปัญหาต่อประเทศในอนาคตเนี่ย ผมว่า เรากำลังละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบด้วย ดังนั้น ผมจะทำหน้าที่ของนักการเมืองฮะโดยชี้ให้เห็นว่า ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย มันไม่ได้สร้างความเข้มแข็งให้กับการเมืองในระบบ และผลในทางกลับกันก็คือก็ทำให้การเมืองนอกระบบเนี่ยหรืออำนาจนอกระบบเนี่ยเข้มแข็งขึ้นมา ก็ให้อำนาจคนกลุ่มหนึ่งตั้งสวสองร้อยห้าสิบคนคำถามพ่วงให้โหวตนายกได้ด้วยเปิดช่องนายกคนนอก กำหนดยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งต้องทำตามนั้นถ้าไม่ทำแล้วก็โดนไม่ใช่น้อย เพราะมีนู่นนั่นนี่ดักไว้เต็มไปหมดในรัฐธรรมนูญอย่างนี้ฮะ บังคับใช้แล้วนี่ยังต้องอยู่ภายใต้อำนาจมาตราสี่สิบสี่ของหัวหน้าคสช.จนกว่าจะมีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ ซึ่งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ก็เป็นไปได้อย่างยิ่งนะครับที่จะเป็นครม.ของนายกคนนอก ถ้าหากคำถามพ่วงผ่านเข้าไปด้วย เท่านั้นยังไม่พอนะครับมีมาตราที่ นิรโทษกรรมให้ทั้งคสช.ทั้งแม่น้ำห้าสายองคาพยพทั้งหลาย เบ็ดเสร็จอยู่ในรัฐธรรมนูญ สิ่งที่เกิดขึ้นนี่คือการแสดงหลักประกัน ของฝ่ายผู้มีอำนาจนะคสช.นี่มีหลักประกันเลยว่าทำอะไรก็ทำไปเถอะสุดท้ายเนี่ยเขานิรโทษรอไว้แล้ว แม่น้ำห้าสายก็มีหลักประกัน ใครที่ออกแรงแข็งขันผลักดันร่างรัฐธรรมนูญหรือทำงานเข้าตาผู้มีอำนาจมากๆก็อาจจะมีหลักประกันว่าจะได้เป็นสวลากตั้งกับเขาด้วย จะได้ไปโหวตนายกด้วยถ้าคำถามพ่วงผ่าน อย่างนี้ครับ ท่านหัวหน้าคสช.ท่านก็มีหลักประกัน ว่าจนกว่าจะมีครม.ชุดใหม่เลือกตั้งเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ท่านก็ยังถืออำนาจมาตราสี่สิบสี่ แต่ว่าประชาชนมีหลักประกันอะไรหรือไม่ เอาแค่ว่ารัฐธรรมนูญบังคับใช้ แต่หัวหน้าคสช.ยังถือมาตราสี่สิบสี่อยู่เนี่ย ประชาชนก็ไม่มีหลักประกันแล้วนะครับ ว่าการเลือกตั้งมันจะเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่าเพราะว่ามาตราสี่สิบสี่เขาสั่งเดินหน้าสั่งล้มได้ตลอดเวลา เหล่านี้ครับคือสิ่งที่ เราต้องอธิบาย แล้วก็ชี้ให้แลเห็น ผมไม่กังวลนะครับว่าจะถูกมองว่า แม้พวกนักการเมืองมันก็พูดถึงแต่เรื่องว่าการจะได้เป็นสสการจะได้เป็นรัฐมนตรีมันไม่พูดเรื่องอื่นเรื่องอื่นก็พูดครับแต่เรื่องนี้ไม่พูดไม่ได้ เพราะปัญหาหรือมูลเหตุของความขัดแย้งในประเทศไทยเนี่ยมันเกิดมาจากความไม่เป็นประชาธิปไตย ดังนั้นถ้าเราจะเดินไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยจริงๆเนี่ย เราต้องสร้างความเข้มแข็งให้กับการเมืองในระบบสสมันจะดีไม่ดีมีคุณภาพไม่มีคุณภาพรักษาระบบให้แข็งแรงรักษาหลักการที่เป็นสากลเอาไว้เนี่ยนะฮะ พัฒนาการมันเกิดขึ้นได้ แต่ที่ผ่านมาเนี่ย พอมันเกิดอะไรขึ้นในทางการเมือง เราไม่เคยกัดฟันเดินไปให้สุดทาง เราไม่เคยพร้อมใจกันที่จะรักษาระบบรักษาหลักการ เดินมาถึงจุดหนึ่งก็จะมีคนกวักมือเรียกให้เกิดการรัฐประหาร ไม่ได้พูดถึงกลุ่มไหนล่ะครับ แต่พูดภาพให้แลเห็นว่า อนาคตของประเทศไทยเนี่ยเราจะเดินไปแบบนั้นไม่ได้ และผมเป็นห่วงอย่างยิ่งว่าถ้าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้บังคับใช้เนี่ย มันจะเกิดแบบนั้นอยู่ตลอดเวลา คือเขามีนะครับบทบัญญัติบอกให้แก้เนี่ย แต่มันแก้ได้จริงที่ไหนล่ะทุกพรรคต้องเห็นร่วมกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องเห็นร่วมกันสวหนึ่งในสามต้องโหวตเห็นด้วย อย่างนี้ครับ มันไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้ง่ายๆ เพราะนั้นหลายคนเขาก็พูดผมก็เห็นตรงนะฮะ ว่า ถ้าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญนี้ได้ก็มีวิธีการเดียวก็คือเกิดการรัฐประหาร หรือหลายคนก็บอกว่าถ้ารัฐธรรมนูญนี้บังคับใช้ มันจะเกิดความขัดแย้งใหญ่รออยู่ข้างหน้าหรือไม่ ผมเนี่ยกลับคิดว่า นั่นแหละครับ คือสิ่งที่ ฝ่ายคุมเกมอำนาจเขาต้องการ คือถ้าหากว่ากติกาบังคับใช้ แล้วมันถูกหลักถูกเกณฑ์ แล้วการเมืองมันก็เดินหน้าไปเรื่อยๆ ไม่มีกับดักของความขัดแย้งเลยเนี่ย มันก็จะมีความเข้มแข็ง หลักการประชาธิปไตยหรือพัฒนาการทางการเมืองของประชาชนเนี่ย มันจะแข็งแรงขึ้นต่อไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องให้มี หลุมขวากหลุมหนามอยู่กลางทางอย่างนี้แหละครับ พอถึงเวลาเนี่ยกติกามันบิดเบี้ยว การเมืองมีปัญหามีความขัดแย้งมีการเผชิญหน้าก็รัฐประหารซะอีกทีหนึ่งอย่างนี้หรือเปล่า ผมเนี่ย รู้สึกอย่างนั้นแหละครับส่วนท่านผู้ชมรู้สึกอย่างไรแล้วแต่วิจารณญาณ แล้วก็ยืนยันอีกนะครับวันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผม ท่านจะเห็นด้วยหรือเห็นต่างอยู่ที่ท่าน ท่านจะโหวตรับหรือไม่รับก็อยู่ที่ท่านอีกแล้วครับเพียงแต่ผมมีหน้าที่ จะได้เอาความคิดหรือเอาข้อมูลเอาประเด็นเนี่ยมาเสิร์ฟให้ท่านประกอบการพิจารณา อีกเรื่องหนึ่งที่ผมห่วงนะครับคือ ผมเห็นมาก่อนหน้านี้พักหนึ่งแล้วล่ะที่มีคนแชร์ข้อความกันตามแอปพลิเคชัน ไลน์ นะฮะ ว่าเหตุผลที่นักการเมือง ไม่รับร่างรัฐธรรมนูญ ก็มีการสรุปเป็นข้อๆมาได้หกข้อนะครับ เช่นคดีความต่างๆที่เกิดขึ้นทางการเมืองไม่มีวันหมดอายุหากนักการเมืองมีการโกงกินคอร์รัปชันผลาญงบประมาณมีโทษหนักคือประหารชีวิตติดคุกตลอดชีวิตไม่มีการรอลงอาญาและไม่ให้ประกันตัว หากมีการตรวจสอบพบว่านักการเมืองคนใดร่ำรวยผิดปกติมีการฟอกเงินยักยอกทรัพย์สินของทางราชการงบประมาณแผ่นดินไปเป็นของตัวเองและพวกพ้องมีโทษจำคุก สิบห้าถึงสามสิบ ปีและยึดทรัพย์สินที่ได้ไปโดยมิชอบตกเป็นของแผ่นดิน หากบริหารประเทศผิดพลาดทำให้ประเทศประเทศชาติเสียหายหรือเป็นหนี้สินต้องโทษจำคุก สิบห้าถึงสามสิบ ปี เมื่อมีคดีความติดตัวอยู่หรือระหว่างดำเนินการของศาลหรือองค์กรอิสระห้ามเดินทางออกนอกประเทศเด็ดขาด ห้ามมีให้นักการเมืองใช้ช่องทาง วี ไอ พี หรืออำนวยความสะดวกให้นักการเมืองและยังห้ามนั่งเครื่องบินฟรีในชั้น First Class เนี่ยคนทำเป็นหกข้อ แล้วก็แชร์กันไป มีคนเชื่อนะครับ มีคนถามผมผมก็พยายามอธิบายความปรากฏว่าวันนี้เนี่ยผมไปเจอเข้าในคอลัมน์ของหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่ฉบับหนึ่ง ผมเริ่มเป็นห่วงแล้วนะครับว่าเอ๊ะ ข้อมูลแบบนี้ มีการเผยแพร่และมีการเชื่อกันไปได้อย่างไรเพราะว่า ในบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเนี่ย มันไม่มีอย่างนี้นะครับ มันไม่มีเลยฮะมาตราไหนที่บัญญัติบอกว่าห้ามนักการเมืองใช้ช่องทาง วี ไอ พี หรือห้ามนั่ง First Class แล้วจริงๆ ไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ย มันอยู่ในระเบียบปฏิบัติของฝ่ายบริหารนะฮะ ข้าราชการในแต่ละละระดับเรียกง่ายๆบ้านๆมาแต่ละซีเนี่ย เดินทางด้วยเครื่องบินนั่งชั้นไหนแบบไหนเนี่ย เขามีฮะ คนเป็นรัฐมนตรีนั่งอย่างไรเขามีมันไม่ได้อยู่ในรัฐธรรมนูญ เรื่องอายุความเรื่องห้ามรอลงอาญา ก็ไม่ได้อยู่ทั้งสิ้นนะครับสรุปคือทั้งหกข้อเนี่ย หากันนะครับผมพยายามโทรหาใครต่อใครที่เขาแม่นยำทางกฎหมายด้วยนะเขาก็บอกว่าหาไม่เจอว่าอยู่ในมาตราไหนของรัฐธรรมนูญอย่างเงี้ยฮะ มันก็ต้องอธิบายความกันว่า ข้อเท็จจริงมันคืออะไร ผมเนี่ยไม่กังวลนะครับ ท่านจะรับหรือไม่รับก็ได้ แต่จะรับหรือไม่รับเนี่ย ขอให้มันยืนอยู่บนหลักของความจริง แล้วก็ขอให้มันเกิดจากสติ และปัญญาวินิจฉัย อย่าเกิดจากอารมณ์เกิดจากโมหจริตหรือเกิดจากความเชื่อตามๆกันมา โดยไม่พิจารณา แม้ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็น่าเสียดาย นี่เหลืออีกประมาณสิบวันแล้วนะครับ ก็จะถึงวันลงคะแนน ใจผมบางเวลายังหวิววิวอยู่เลยนะ ว่า จะถึงวันลงคะแนนกันจริงหรือเปล่า แต่ก็เอาละ อย่างไรเสีย การเชื่อว่า เราจะได้ใช้อำนาจอธิปไตยของเราเนี่ย มันก็ยังมีความสุขอยู่ ส่วนของจริงเนี่ย มันจะเป็นยังไง ก็ตามดูกันต่อนะครับวันนี้ขออนุญาตทักทายทักทายหน่อย คุณขวัญนะฮะบอกว่าหากทำได้จริงประชาชนรักแน่นอนครับผมก็ไม่แน่ใจว่าทำอะไรนะฮะแต่ว่าสรุปว่าไอ้เรื่องรักษาหลักการประชาธิปไตยเนี่ยพยายามทำแน่ๆนะครับ ดูอยู่ค่ะคุณอริยาบอกและไม่รับเป็นสิทธิ์ของเราค่ะใช่ก็เป็นสิทธิ์ของคุณอริยาสิส่วนผมจะรับไม่รับก็เป็นสิทธิ์ของผมนะ คุณวัชรีบอกว่ายังไงยังไงก็ไม่รับค่ะเพราะรับไม่ได้อันนั้นก็เรื่องของคุณวัชรีนะครับ คุณ สุคนนะครับบอกว่าสุดยอด ขอบคุณมากครับคุณวิทยาบอกว่าเราต้องเดินไปด้วยกัน ดูดีๆนะครับถ้าเห็นผิดท่าผิดทางบางทีวิ่งไปด้วยกันก็ได้นะครับ คุณดารุษนะฮะโชคดีครับวันนี้ผมได้รับฟังด้วยผมก็โชคดีครับที่ได้เจอคุณดารุษนะครับ คุณเอกบอกว่าสู้ไปพร้อมกันครับ ผมก็คิดอย่างนั้นแหละครับเพราะว่าการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเนี่ยมันไม่มีใครทำคนเดียวสำเร็จ หรือต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทำก็ไม่มีพลัง มันก็ต้องคิดไปด้วยกัน เดินไปด้วยกัน อย่างนี้นะครับ อ่ะยังมีคนเสิร์ฟกาแฟกาโน่กันอีก ก็เสิร์ฟกันไปเรื่อยๆนะครับเสิร์ฟกันไปจนถึงวันที่เจ็ดสิงหาคมก็แล้วกันขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามนะครับ วันนี้มานิดหน่อยพรุ่งนี้มาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเจอกันนะครับสวัสดีครับ